โอเคสิบสองจุดห้า
ตึง
อ่ายืนให้พี่จ๋าว่าส่วนสูงหน่อยยืนแบบ
เอาเอาถอดเกิบหน่อย
ไม่ต้อง
ไม่ต้องถอดหรอคะ
ยืนแบบเจเจเมื่อกี้เลยนะลูกอ่ะยืนตรง
ดูสิกะทิอย่าบังน้องลูก
จึ๊บโอเค
ยืนเบี้ยวหรือเปล่าลูก
ได้เก้าสิบสาม
ทำไมคนนี้ไม่เห็นขึ้นอ่ะลูก
ขึ้นครึ่งเซน
ขึ้น เออ คนนู้นทำไมเขาจังเลยอ่ะ ไม่มีงองแงเลย
เก้าสิบเอ็ด
เก้าสิบเอ็ดลูกเก้าสิบเอ็ด
โอ้ยหัวคนหรืออะไรลูกมันจะใหญ่กันดอน
อ่า
ดึงดึงเก้า
ไม่มีใคร
กวินหันหน้ามาหาแม่ตรงนี้
กวินมองนี่กวินอยู่กับอะไร
กวินหนักเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวแม่ขอดูใหม่
เอ็มกวิน
สิบสองจุดห้าหก
ปัง
ค่ะ โอเคฮึบ
เจ็บไหม โอเค
ต้องบอกว่าไม่เจ็บสิลูก
ไม่เจ็บนะครับอ่ะขอจักกะจีพุงหนึ่งทีจักกะจีไม่ได้ว้ายอีกทีสิอีกทีอีกทีสิอีกทีสิ
ไม่เจ็บครับ เบาได้ก็เบาเลย
เราเออใจเย็นๆ
กวินชอบหัวเราะแบบนี้ตลอดเลย
อ่า ไหนไหนคุณหมอดูฟันนิดนึงอ่ะเปิดเองเปิดเอง
ขอดูฟันหน่อย อากวินถอดแมสเอง
อ่ะอ้าปากว้าวโอเค อ่ะดูลูกกระตานิดนึงค่ะ
ขอดูลูกตาหล่อๆหน่อย
โอเค
เป็นไง ไม่เห็นน่ากลัวเราซ้อมกันมาเมื่อวาน
โอเค อ่ะ
อัน
แล้วเนาะ
ซ้อมมาแล้ว
ไปไหนไปไหน
เราซ้อมมาแล้ว
กินนมเก่งไหมคะ
อ๋อ
ส่วนสูงนี่ดีเลยนะคะ น้ำหนักเฉยๆนะคะ
ค่ะ
อาจจะบ่นเจ็บๆหลังฉีดนิดหน่อยแต่ไม่ค่อยไข้นะ
กวินเจ็บนิดหน่อยใช่ไหมที่เราคุยกัน
อ่ะ โอเค
เขียวก็ต้องอยู่กับ
โดเรมี
เดี๋ยวนิดเดียวนิดเดียว
เอามือออก
โอ้
เสร็จแล
โดเร้มี
วเสร็จแล้ว
โอ้เสร็จแล้วโอ้โอ้
โอเคเสร็จแล้วค่ะ
เจ็บนิดเดียวจริง ๆ ด้วยเห็นนะอุ้ยเก่งจังเลย
แปะไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมดกัดนะคะ ไหนคุณหมอเช็คพลาสเตอร์นิดนึงสิ
โอ้ยกวินน้องเก่งมากเลย
โอเค เก่งมาก โอเค
เป็นไง
ดูไหนดูไหน
เก่งแล้ว
เรียบร้อยนะ